สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Power นะครับ Power เป็นตัวละคร SSR นะครับAttacker แล้วก็มีปืนประจำกายเป็น Rocket Launcher นะ ตัวละครนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ collab กับ Chainsaw Man ก็จะมีช่วงเวลาให้เปิดแค่ช่วงนี้แหละนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็ เป็นไปได้สูงว่าจะไม่มีกลับมาให้เปิดอีกแล้วนะครับ มาดูกันที่ ความสามารถในการยิงนะครับ ก็กระสุน 6 นัดครับ reload 2 วินาทีนะครับเป็นแบบ charge damage นั่นเอง สร้าง damage ได้ 61.3% นะครับ เวลาชาร์จ 1 วินาที แล้วก็ชาร์จเต็มทำได้ 250 ของ damage นะ 250% มาดูกันที่ skill 1 จะเปิดใช้งานเมื่อชาร์จเต็มนะครับ ส่งผลกับตัวเอง จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นที่เลเวล 10 ก็จะเพิ่ม 6.4% stack กันได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ระยะเวลาจะคงอยู่ 3 วินาที skill 1เนี่ยจะทำให้ เห็นว่าถ้าใช้ cube ที่เพิ่มความเร็วในการชาร์จเนี่ย ก็จะทำให้เก็บ stack ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ น่าจะคงให้ stack อยู่ได้ตลอดเวลาด้วยนะ ต่อมานะครับ skill ที่2นะครับ เปิดใช้งานเมื่อ stack ของ skill 1เนี่ย stack เต็มแล้วก็ โจมตีธรรมดาไปอีก 18 ครั้งนะครับ stack เต็มแล้วหลังจากโจมตี 18 ครั้งจะส่งผลกับตัวเองนะครับ ที่เลเวล 10 จะเพิ่มรัศมี ระเบิดขึ้นนะครับ 38.61% ระยะเวลา 10 วินาที แล้วก็จะ reload ทันทีก็คือกระสุน ในรังเพลิงจะเต็ม 100% นะครับ แต่จะใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้เท่านั้นในเรื่องของการ reload นะ ต่อมาครับ burst skill นะครับ เป็น burst ลำดับ 3 นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 40 วินาที ซึ่งก็ปกติทั่วไป จะโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ที่มีค่าพลังโจมตีสูงสุด 1 เป้าหมาย ที่เลเวล 10 จะทำ damage 1,584% ซึ่งสูงนะครับ สูงมาก แล้วก็จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้า อยู่ในสถานะ stack เต็ม stack ของ skill 1เต็มอยู่นะครับ จะทำ damage เพิ่มเติมอีก 1,584% ที่เลเวล 10 นะครับ ก็จะเห็นว่า skill นี่จะเน้นไปที่การ buff ตัวเองแล้วก็ทำ damage กับเป้าหมายเดียว เพราะงั้นตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นการลงบอสที่โผล่มาตัวเดียว นะครับ จะทำ damage ได้ดีมาก แต่ข้อเสียก็นั่นแหละคือเป็นตัวละคร limited นะครับ เฉพาะในช่วง collab นั่นแปลว่าถ้าหลุดจากกิจกรรม collab ไปแล้ว น่าจะไม่มีโอกาสได้อัพดาวขึ้นอีก ซึ่งส่วนตัวผมก็ หวังเล็กๆนะครับว่าจะมี ในอนาคตหวังว่าจะมีทางอื่นในการอัพดาวมากกว่าที่ต้องหาตัวซ้ำเท่านั้น หรืออาจจะมีแบบ เก็บแต้มอะไรบางอย่างไปแลก ตัวซ้ำไม่ใช่ตัวซ้ำหรอกเรียกว่ามันเป็นโทเค็นอ่ะเป็นในเกมเรียกว่าร่างสำรองเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ตัวละครนะครับมันเป็นเอามาอัพดาวได้อย่างเดียวนะ ก็หวังว่าในอนาคตจะมีอะไรแบบเนี้ยเพราะไม่งั้นก็ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะอัพดาวได้เลยนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ Shooting Range ครับ ว่าทำ damage ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ โหลดเข้า Shooting Range นะครับบอกก่อนว่าอันนี้ก็วัดอะไรได้ไม่มากเนื่องจากตัวละครเป็นตัวละครที่เน้น การต่อสู้กับ เป้าหมายเดียวแต่ Shooting Range มันเป็นเหมือนกับลงด่านนะก็คือมีศัตรูหลายตัวนะครับเพราะงั้นศักยภาพของ power เนี่ยจะ drop ลงแน่นอนนะครับแต่ผมจะให้ดู skill สักหน่อยละกันว่าเป็นยังไงนะ
このマイティツールズは全知全能の道具っ
มาดูของ power นะครับนี่
す。わしが一番最強じゃ。
ซึ่งก็จะเป็นค้อนทุบลงไปที่เป้าหมายเดียวนะครับทำ damage ได้
我々を光をもってお導きあれ。決して崩壊することのないように。焦りは禁物です。
สูง แต่ส่วนตัวผมก็กำลังคิดว่าจะค่อยๆอัพ
あ、
skill level ของ power ขึ้นมาแล้วก็จะ
祈りの効果が落ちてしまいました。
ลองเอาไปใช้แทนลาฟาสดูนะครับ
リロード
คิดว่าอาจจะดีกว่า
このマイティツールズは
เพราะข้อเสียหลักๆของลาฟาสพอมาเล่นใน
前方に向け
คอนเทนต์หลังๆแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะ เจอปัญหาว่า damage ที่ตัวละครได้รับเนี่ยสูงมากนะครับคือแบบเท damage มาเลย
ちょっと失礼いたします。
แล้วลาฟาสบางทีหลายๆครั้งอ่ะไม่ทันได้ยิงอ่ะคือเพราะว่าลาฟาสต้องยิงจ่อต้องจี่จ่อ มันมีหลายครั้งที่ตายไปก่อนที่ skill จะได้ใช้ซะอีกอะไรเงี้ย ผมก็เลยเริ่มมองหาเป้าหมายที่
このマイティツールズは
ตัวละครที่ทำ damage ได้แบบปึ้งเดียวจบนะครับ เพราะ power น่าจะ
一番最強じゃ。
เป็นตัวเลือกที่ดีณตอนนี้นะ
決して崩壊することのないように。
แต่ก็นั่นแหละคือเหมาะกับที่จะลง ในโหมดบอสแต่ถ้าในโหมดอื่นๆมันมีตัวละครอื่นที่เหมาะกว่าเยอะนะครับ เพราะงั้นตัวละครนี้ก็น่าจะต้องชั่งใจหน่อยว่าถ้าเกิดคุณอยากเน้นไปลง
祈りの効果が落ちてしまいました。
ไปตีบอสเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ถ้าไปลงโหมดอื่น อย่างโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยคือตัดทิ้งไปได้เลยครับ
このマイティツールズは全知全能の道具。
แต่ถ้าเกิดโหมดเนื้อเรื่องแต่ว่าไปลง
前方に向け
ด่านที่ต้องสู้กับบอสอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
開始。もっと強くもっと強く。
ก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับว่าจะปังหรือเปล่า
崩壊することのないように。
แต่สำหรับมือใหม่คิดว่าส่วนตัวเนี่ย
戦闘でも役に立つと思わないですか？
แนะนำว่า ข้ามตู้ limited นี้ไปเราไปเปิด หาตัวซ้ำในตู้ปกติก่อนนะครับจนกว่าจะข้าม limit level เกิน 160 ได้ คุณถึงจะทำอย่างอื่นได้สบายใจมากขึ้น เพราะผมมีประสบการณ์มาแล้วผมเอาเพชรไปเทกับโมเดอร์เนียนะครับ ทำให้ผมปลดล็อกสักอะไรเลเวล 160 เนี่ยช้ามากๆนะครับช้าไปเยอะเลยช้าไปเป็นเดือนเลย ทั้งที่จริงถ้าเกิดทำเอาไปเปิดไปก่อนหน้านี้น่าจะ 200 ไปนานแล้วนะครับ มาดูกันที่ damage ก็จะเห็นว่าแน่นอนนะครับคือต่ำกว่า Priority ด้วยซ้ำทั้งที่วางไว้ ตำแหน่งแรกนะครับก่อน Priority นะก็ อย่างที่บอกว่าอันนี้มันวัดอะไรไม่ได้หรอกคือจะให้ดู skill เฉยๆต้องไปวัดกันที่ลงบอสแต่ว่า นะสถานะของ ID ผมตอนนี้ลงบอสก็น่าจะไม่เห็นผลเพราะว่า ตัวละครผมยังไม่เก่งพอที่จะ สู้กับบอสได้ในระดับที่มองเห็น ภาพรวมอะ ตอนนี้มันลงไปแป๊บเดียวโดนบอสตีปั๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวตายแล้วคือผมเก็บหลอดเลือดบอสในสกัดกั้นใน เป้าหมายพิเศษเนี่ย ผมได้อย่างมากไม่เคยเกิน2หลอดเลย เพราะว่า ตัวละครผมยัง ระดับพลังยังไม่ถึงอ่ะ ตัวยังบางแล้วก็ทำ damage ได้ไม่แรงพอนะครับ ก็เลยยังไม่เห็นผลแล้วก็ที่จริงเกมเนี้ย ควรจะมีโหมด สำหรับฝึกซ้อมลงบอสไหม ซึ่งตอนนี้มันไม่มีนะครับ ถ้ามันมีอ่ะผมจะได้เอาไปลงให้ดูได้อ่ะอย่างนั้นถ้าเกิดจะเป็นขอโทษครับคือไปโดนไมค์ ถ้าเป็นเกม Blue Archive เนี่ย มันมีโหมดฝึกซ้อม โหมดจำลองอ่ะผมก็สามารถที่จะลงให้ดูได้นะครับแต่อันเนี้ยมันก็นะ เมื่อลงผมลงไปแล้วด้วยเนี่ยแล้วนั่นแหละคือถ้าลงบอสก็อาจจะไม่เห็นผลอยู่ดี เพราะทีมผมยังกากเกินไปนะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ